วาเลนไทน์ที่กำลังจะถึงนี้มีใครบางคนมาปรึกษาผมนะครับว่าแฟนเนี่ยกำลังจะเอาเงินที่ plan จะแต่งงานกันเอาไปลงทุนบางส่วนแบบนี้ควรจะทำยังไงดีถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่มีแฟนและมีความคิดคล้ายๆแบบนี้ห้ามพลาดที่จะฟังคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้ที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดในด้านการเงินนั่นเองครับอย่างที่ได้บอกเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าวาเลนไทน์ที่กำลังจะถึงนี้คุณอาจจะมี plan คุณอาจจะมีโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะแล้วก็ต้องบอกว่ามีคู่บางคู่มาปรึกษาผมด้วยเหมือนกันนะเขาเนี่ยตั้งใจจะแต่งงานในช่วงใกล้ๆวาเลนไทน์แล้วแฟนของเขาเนี่ยคิดเอาไว้ว่าจะเอาเงินบางส่วนที่เก็บกันมานะที่วางแผนไว้ว่าจะเอาไปแต่งงานเนี่ยจะเอาไปลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมเชื่อครับว่าใครกับใครหลายคนครับถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อาจจะมีการเถียงกันเกิดขึ้นทะเลาะกันเกิดขึ้นได้และเขาก็มาปรึกษาผมว่าแบบนี้เขาควรจะเอาแบบไหนยังไงดีวันนี้ผมเลยตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งสิ่งนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแชร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์และแบ่งปันนะต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ครับผมกำลังทำคอนเทนต์ดีๆที่เรียกได้ว่าไม่ได้อยู่ในช่อง YouTube ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันจะมีเฉพาะกลุ่มคนพิเศษเท่านั้นนะครับที่จะรับฟังข้อมูลตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งในข้อมูลตรงนั้นเนี่ยจะมีตั้งแต่ความรู้ทางการเงิน mindset ดีๆบางครั้งอาจจะมีการวิเคราะห์หุ้นในเวอร์ชันของผมให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับรู้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนครับใครที่ได้ข้อมูลตรงนี้ซึ่งมันจะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ถูกแชร์ที่ไหนใดๆเลยแล้วคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจนะครับอยากจะรับข้อมูลตรงนี้เข้ามาฟังข้อมูลตรงนี้หรือว่า get ข้อมูลตรงนี้ก่อนใครๆเลยนะครับคุณสามารถสมัครเข้ามาร่วมตรงนี้กันได้นะครับโดยแน่นอนครับช่องทางที่หนึ่งนะครับนั่นคือผมจะทำกลุ่มสำหรับ Membership นะครับซึ่งกลุ่ม Membership ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันจะเป็นห้องเรียนวงในซึ่งผมจะแชร์คอนเทนต์อย่างที่บอกนะครับในทุกๆสัปดาห์อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยห้องเรียนวงในตรงนี้ครับจะเป็นข้อมูลนะครับที่เรียกได้ว่าผมจะคัดสรรจากคลิปในกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มลับนักลงทุนที่ผมทำอยู่นะครับมาแชร์และแบ่งปันตรงนี้นะครับค่าสมัครถูกมากๆครับเพียงแค่เดือนละสองร้อยบาทเท่านั้นเองครับถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจนะครับคุณสามารถสมัครเป็น Membership ได้เลยนะครับจะสามารถเข้าไปเรียนรู้คลิปตรงนี้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าคุณอยากได้ข้อมูลตรงนี้ก่อนใครแล้วก็เข้ามาฟังสดๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณสามารถเข้ามาจอยกันในห้องซูมสดๆซึ่งเราจะแชร์กันในทุกๆสัปดาห์เจอตัวกันเป็นๆถามตอบกันเป็นๆในเวอร์ชันของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันตรงนั้นคุณจะต้องสมัครในห้องลับนักลงทุนนะครับซึ่งห้องลับนักลงทุนตรงนั้นสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับผมสรุปอีกครั้งนะครับนั่นคือเราจะมีในส่วนของห้องเรียนวงในซึ่งแค่คุณครับสมัครเป็น Membership คุณจะสามารถเรียนรู้ข้อมูลต่างๆนะครับที่ไม่มีที่ไหนนะครับแล้วก็แชร์และแบ่งปันกันเฉพาะห้องเรียนวงใน ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าห้องลับนักลงทุนนะห้องลับนักลงทุนจะได้ข้อมูลก่อนใครเพื่อนเจอกันสดๆตัวเป็นๆถามตอบกันสดๆเป็นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ลองเลือกโปรแกรมแล้วก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับผมแน่นอนที่สุดครับต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องของการเงินเนี่ยผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคุณจะเคยได้ยินสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้มากน้อยขนาดไหนเนาะแต่ปฏิเสธไม่ได้นะว่าตั้งแต่ที่คุณเรียนในสมัยที่โรงเรียนเนี่ยเรื่องของการเงินหลายต่อหลายครั้งมันไม่ได้ถูกแชร์หรือบอกต่อๆกันเลยนะอย่างมากเต็มที่ก็คือพ่อแม่ของคุณอาจจะสอนให้คุณรู้จักเก็บออมเงินนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะพบเจอไม่เว้นแม้กระทั่งผมในอดีตด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยพอคุณมาใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวคุณเองคุณอาจจะไม่ได้มีไอเดียทางการเงินมากมายนักนอกจากสิ่งที่คุณถูกสอนมาแล้วคุณก็ได้ลงมือทำมันเลยทำให้คนส่วนใหญ่ตอนที่เรียนมาคุณก็อาจจะเน้นไปที่การเก็บออมเนาะยุคนี้เนี่ยเทคโนโลยีหรือสิ่งต่างๆมันอาจจะเข้าถึงมากขึ้นทำให้ใครต่อใครหลายคนอาจจะตัดสินใจรู้สึกว่าอยากจะเอาเงินไปลงทุนเพื่อบั้นปลายในชีวิตนั่นเองแต่อย่างที่ได้บอกไปครับว่าการเงินตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลเนาะซึ่งพอตัวของคุณเองคุณอาจจะไม่ได้มีไอเดียทางการเงินแล้วคนสองคนที่แบบไม่ได้มีไอเดียทางการเงินมากมายนะมาปะกันหรือว่ากำลังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหลายต่อหลายครั้งเขาก็ไม่ได้มีไอเดียที่จะเดินหน้าในชีวิตไปด้วยกันตั้งแต่เริ่มดังนั้นเนี่ยหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณเลยนะครับว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะไม่ว่าวันนี้คุณจะมีแผนในการแต่งงานหรือคุณคิดว่าคุณจะแบ่งเงินไปลงทุนใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่สิ่งสิ่งแรกที่คุณควรจะทำเริ่มง่ายๆเลยตั้งแต่วาเลนไทน์ตรงนี้โดยย้ำนะว่านี่เป็นมุมมองหรือแนวคิดส่วนตัวของผมเท่านั้นคุณก็อาจจะลองฟังแล้วเอาไปปรับใช้ในแบบฉบับหรือเวอร์ชันของคุณกันดูเอาเองนะครับซึ่งสิ่งที่คุณสามารถทำได้คือเริ่มต้นจากการพูดคุยกันเลยครับถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เคยพูดคุยกันมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องเงินลองตั้งต้นจากการพูดคุยกันครับว่าปีนี้เนี่ยฝ่ายหญิงคุณมีเป้าหมายที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินบ้างฝ่ายชายคุณมีเป้าหมายอะไรที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบ้างแล้วมันมีเป้าหมายอะไรที่มันร่วมกันบ้างพูดคุยกันให้ชัดๆเอาให้เคลียร์ในทุกๆด้าน list ออกมาให้หมดครับระดมสมองช่วยเหลือกันนิดนึงนะครับผมพยายามคุยกันด้วยเหตุผลคุยกันด้วยข้อมูลอย่าคุยกันด้วยอารมณ์โดยเด็ดขาดนะครับสิ่งนี้สำคัญมากเพราะหลายต่อหลายคนหรือหลายต่อหลายบ้านเวลาคุณคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยอารมณ์สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมักจะจบไม่ค่อยสวยจบด้วยการทะเลาะกันจบด้วยการแบบมองหน้ากันไม่ติดก็มีดังนั้นผมถึงอยากจะเน้นย้ำเลยนะเริ่มต้นจากวาเลนไทน์นี้แทนที่คุณจะตั้งต้นจากการแค่ใช้เงินโดยเอาเงินไปใช้จ่ายกับการแต่งงานซึ่งมันก็เสมือนกับละลายแม่น้ำอย่างเดียวซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรที่คุณจะเลือกใช้แบบนั้นเพราะนั่นเป็นเงินของคุณหรืออีกคนนึงอาจจะคิดว่าเอาเงินบางส่วนไปลงทุนดีกว่าเพื่ออนาคตข้างหน้าซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเช่นเดียวกันนะครับหรือแฟนของเขาก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันที่อาจจะไม่เห็นด้วยนั่นเองเพราะนั่นคือเงินที่เก็บร่วมกันมาเพื่อใช้ในการแต่งงานแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้คุณไม่มีไอเดียอะไรเริ่มต้นเลยนะเริ่มง่ายๆตามที่ผมบอกคือคุยกันเรื่องเป้าหมายก่อนแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีไอเดียอีกลองมาดูไกด์ในส่วนส่วนนี้กันดูนะว่าเราจะเริ่มต้นจากหัวข้อ อะไรกันดี ถ้าคุณเป็นคนแบบไม่มีไอเดียนะไล่ตามหัวข้อตามนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆขยายและ list หรือคิดออกได้เองอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับเท่านี้เนี่ยคุณตั้งต้นง่ายๆเลยนะในวาเลนไทน์นี้นะครับคุณอาจจะคิดภาพง่ายๆเลยว่าเฮ้ยเราลองมาพูดคุยกันในระหว่างฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนาะตกลงกันนิดนึงในเรื่องของรายได้ดิว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่คุณอาจจะเพิ่มช่องทางรายได้ต่างๆนี่คือหัวข้อที่อาจจะต้องพูดคุยกันเนาะอันนี้คือผมยกเป็นตัวอย่างขึ้นมานะลองมาพูดคุยกันดูจะเพิ่มช่องทางรายได้ต่างๆตรงไหนได้บ้างทั้งสองคนมีความสามารถมีประสบการณ์อะไรยังไงอันนี้ต้องมาเปิดใจแล้วก็พูดคุยกันตัวชี้วัดที่สำคัญมากคือตกลงกันแล้วเนี่ยคุณต้องตกลงกันด้วยนะว่าเออคิดว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่จะเอายอดเท่าไหร่แล้วมันจะต้องทำอะไรแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนนะครับอันนี้สำคัญมากเพื่อจะได้ช่วยเหลือแล้วก็ประคับประคองในด้านของรายได้ไปด้วยกันได้นั่นเองนะครับหรือหัวข้อถัดไปนะครับนั่นคือหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายลองมาถามกันดูดิว่าเฮ้ยเราจะลดรายจ่ายอะไรยังไงได้บ้าง list ออกมาดูมันไม่ใช่แค่ว่าคนนึงจะเอาเงินไปแต่งงานคนนึงจะเอาไปลงทุนแต่ลอง list ออกมาทั้งหมดว่าตอนนี้ภาระ everything jingle bell ในบ้านของคุณในครอบครัวคุณมันมีรายการอะไรออกมาบ้างลองนึก list ออกมาทั้งหมดแล้วดูครับว่าเราจะลดมันได้ยังไงค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทางหรือยังไงจะต้องทำอาหารเองไหมหรืออย่างไรนะครับแล้วตัวชี้วัดที่สำคัญห้ามลืมครับเวลาคุณตั้งอะไรขึ้นมาว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยมันต้องออกมาเป็นตัวเลขด้วยซึ่งแปลว่าตอนคุณวางแผนร่วมกันเนี่ยมันจะต้องเห็นนะว่าคุณ plan จะลดลงสักเท่าไหร่แต่ละรายการนะครับเช่นจะลดค่ากินลดจากเดิมได้เท่าไหร่จะลดค่าเดินทางลดจากเดิมได้เท่าไหร่นะครับภาพรวมเนี่ยลดแล้วมันจะลดเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้สำคัญมากคือลองพูดคุยกันดูเปิดใจคุยกันตรงๆครับอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับเงินสำรองตอนนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่แบบมีเงินเก็บนะอยู่เล็กน้อยเนาะแต่เงินเก็บเนี่ยคุณก็ plan เอาไว้ว่าเฮ้ยคุณจะเอาไปใช้ในส่วนของงานแต่งงานเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่ได้มีเงินกองกลางสำหรับกรณีถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคุณก็วางแผนกันดิพูดคุยกันเลยว่าคุณจะช่วยกันหยอดกระปุกเปิดบัญชีอะไรใดๆก็ว่ากันไปแล้วตกลงชี้วัดให้ชัดเจนครับว่าคุณจะใส่เงินเข้าไปคนละเท่าไหร่เป็นเงินกองกลางหรือว่าส่วนตัวอย่างไรอันนี้มันแล้วแต่คุณเลยนั่นคือการตกลงพูดคุยกันนะครับซึ่งคุณเชื่อผมไหมถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องรายได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรายจ่ายแล้วคุณเป็นคนมีเงินสำรองเนี่ยไอ้ปัญหาที่ตะกี้บอกสักครู่ว่าเฮ้ยคนนึงจะเอาเงินไปเก็บเงินมาเพื่อจะเอาเงินไปแต่งงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีประเด็นตรงส่วนส่วนนี้ก็เป็นไปได้ส่วนอีกคนนึงเนี่ยวางแผนว่าจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนคุณก็อาจจะไม่ได้มีประเด็นเช่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่าคุณมีเงินสำรองที่มันมากพอจริงๆนะครับหรือแม้กระทั่งหัวข้อที่ว่าเฮ้ยประกันชีวิตเนาะคุณอาจจะมองถึงตัวคุณลูกของคุณประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพมีเจ้าไหนบ้างที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำกับเขาประเภทของประกันที่คุณจะทำจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือว่าประกันแบบบำนาญดีอันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยก็ลองไปปรึกษาตัวทงตัวแทนอะไรมีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ชี้วัดกันเนี่ยชัดเจนนิดนึงว่าวงเงินคุ้มครองที่คุณจะทำเนี่ยมากน้อยขนาดไหนรายจ่ายเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยในรายการที่สองตรงนี้หลังจากที่คุณทำประกันมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนต่อปีหรือว่าต่อเดือนเฉลี่ยออกมาเลยให้ชัดเจนนะครับค่าห้องค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าหมอเนี่ยคุณจะได้เป็นสวัสดิการอะไรต่างๆมาบ้างมัน cover มากน้อยขนาดไหน ต้องมีตัวชี้วัดตรงนี้ให้ชัดเจนจากการพูดคุยกันนะถ้าไม่มีคุณก็วางแผนตกลงกันไปหาข้อมูลอะไรก็ว่ากันไปนะครับหัวข้อถัดไปนี่ครับสำคัญมากถ้าสมมติฝ่ายชายบอกว่าอยากจะเอาเงินไปลงทุนในหุ้นคุณก็ต้องวางแผนเรื่องของการลงทุนกันด้วยว่าเฮ้ยคุณจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรดีในเคสนี้คุณอาจจะบอกว่าอยากจะลงทุนในหุ้นแล้วคุณจะลงแบบยังไงอ่ะจะลงแบบ ดี ซี เอ จะลงแบบ วี ไอ หรือว่าจะลงแบบก้อนเดียวทีเดียวทิ้งยาวเลยอันนี้อยู่ที่คุณแล้วจะใส่เงินเข้าไปมากน้อยขนาดไหนคือมันต้องตกลงกันอย่างชัดเจนนึกออกไหมเพราะถ้าคุณตกลงกันชัดเจนเนี่ยคนนึงจะเอาเงินไปแต่งงานคนนึงจะเอามาลงทุนมันจะไม่ได้มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลยนึกออกไหมอันนี้คือหนึ่งจุดที่สำคัญที่จำเป็นที่ต้องวางแผนและห้ามลืมครับคุณจะเก็บเงินก้อนเนี่ยมีแผนเอาไว้ว่าเช่นคุณจะซื้อบ้านอันนี้ยกตัวอย่างขึ้นมาว่าคุณอยากจะซื้อบ้านเนี่ยก็เก็บเงินก้อนอาจจะต้องมีเงินวางจองเงินทำสัญญาเงินดงเงินดาวอะไรก็ว่าไปเก็บไว้สักก้อนนึงที่เหลือกู้แบงก์ก็ว่ากันไปเนาะจะซื้ออะไรก็ list เอาไว้ให้คุณเก็บเงินเอาไว้ครับเพราะว่ามันมีความจำเป็นที่อนาคตคุณอาจจะต้องใช้นึกออกป่ะแล้วก็ตกลงกันว่าจะเก็บกันเดือนละเท่าไหร่ฝากที่ไหนอะไรยังไงให้ชัดเจนอันนี้คือโจทย์ที่สำคัญมากซึ่งผมเชื่อครับว่าคนส่วนใหญ่คุณอาจจะไม่ได้มีสิ่งสิ่งนี้เมื่อตอนต้นปีของคุณหรือว่าในชีวิตของคุณไม่ได้มีไอเดียพวกนี้เลยทั้งที่เรื่องพวกนี้มันอยู่ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับยิ่งถ้าเกิดว่ามีชีวิตคู่ด้วยเนี่ยรายการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเฟสเบื้องต้นที่อย่างน้อยคุณน่าจะต้องพูดคุยกันนะครับซึ่งผมก็อยากจะเน้นย้ำคำเดิมนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ดั้งเดิมคุณไม่ได้มีไอเดียทางการเงินอยู่แล้วแล้วตอนนี้คุณต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเริ่มต้นพูดคุยกันวาเลนไทน์นี้เลยก็ได้นะครับลองพูดคุยกันแต่ห้ามลืมนะว่าคุยกันด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนนึงปฏิเสธคนนึงก็ต้องเปิดใจกว้างรับฟังเหตุผลด้วยอีกฝ่ายที่เป็นผู้ชายคุณก็ต้องรับฟังเหตุผลของฝ่ายหญิงด้วยเพื่อทำให้ชีวิตคู่ของคุณมันสามารถอยู่กันได้อย่างยืนยาวถ้าคุณยังไม่แต่งงานกันอย่างน้อยมันก็เป็นการวางแผนอนาคตร่วมกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไอเดียตรงนี้ที่ผมแชร์และแบ่งปันลองเอาไปปรับใช้กันดูกันละกันนะครับผมและสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้ครับแล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้ครับก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับถ้าใครที่คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะที่อยากจะฟังแนวคิดดีๆหรือว่าเข้ามาจอยกันในกลุ่ม Membership นะครับหรือเข้ามาจอยกันในห้องลับนักลงทุนเพื่อฟังไอเดียอย่างนี้หรือว่าแม้กระทั่งกลุ่มที่เรามีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นด้วยเช่นเดียวกันสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับถ้าคุณอยากจะพูดคุยกันสดๆทาง Zoom นะครับก็พิมพ์ห้องลับนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณแค่อยากจะฟังไอเดียเรียนรู้ผ่านวิดีโอด้วยตัวของคุณเองนะครับก็พิมพ์ที่ช่องทาง ไลน์ แอดเหมือนกันนะครับโดยพิมพ์คำว่าวงในแค่นั้นเองนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะว่าอยากจะเจอกันสดๆหรืออยากจะเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองผ่านวิดีโอและเอาแนวคิดไปปรับใช้ด้วยตัวคุณนะครับอันนี้อยู่ที่ตัวคุณเอง เลยนะครับผมและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ขอให้คุณจดจำเอาไว้ให้ดีครับว่าเงินจะมีความสำคัญทุกครั้งเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้และการที่คุณมีเงินครับมันสามารถทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขได้มากขึ้นทำให้ชีวิตของคนในครอบครัวคุณหรือคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักมีความสุขได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นรีบสร้างตัวแล้วจบเกมการเงินของคุณซะนะครับเริ่มต้นจากวาเลนไทน์นี้กันเลยนะครับผมผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม